สวัสดีครับผม JOETHz คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการโหลดเซฟ ending ใหม่นั่นเองครับ หลายคนที่เลือกภารกิจผิดในฉากจบนะในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับนี่เลย หลังจากที่ไอ้หมอนี่มันมาหาเราแล้วนะครับ เราก็จะได้เลือกแบบนี้ใช่ไหมนี่เลยครับปัญหาหลายคนนะครับที่เจอมานะครับก็คือเลือกข้อ A เนาะอาจจะกดไวไปหน่อยนะครับ งานเข้าเลยก็ว่าได้นะครับผมบอกเลยว่า ไม่มีวิธีโหลดเซฟคืนนะครับ ก็คือเล่นแล้วเล่นเลยนะครับสำหรับภารกิจนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเราเลือกไปก่อนแล้วกันนะก็คือถ้าเราเลือกข้อ A นะ ก็จะเป็นการฆ่าเทเวอร์ ข้อ B ฆ่าไมเคิลและข้อ C ก็คือ Good Ending นะครับ จบแบบ Happy Ending นะหลายคนควรที่จะเลือกข้อ C นะ แนะนำให้เลือกข้อ C นะนี่เลย แล้วก็กดโทรไป และภารกิจมันก็จะจบแบบ Good Ending ธรรมดาเลยนั่นเองครับ นี่โทรหาเลสเตอร์เนาะและตัวเกมมันก็จะถามเราว่าจะเซฟหรือเปล่านี่เองครับนี่แล้วก็เซฟไปตัวเกมมันก็จะกลายเป็น auto save เนาะและทีนี้ถ้าเราจะแก้ไขล่ะทำยังไงนะครับ วิธีแก้ไขง่ายมากนะครับ แต่อาจจะต้องไปโหลดเซฟเกมมานะครับ นี่ความหมายก็คือเราต้องเลือกไปที่เกม แล้วก็เลือกไปที่โหลดเกมตรงนี้นะ นี่ไงมันก็จะมีเซฟแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อยู่นะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็แค่ไปหาเซฟแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ วิธีหาง่ายมากนะ แค่เราพิมพ์ว่า GTA V เซฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมบอกเลยว่าคนแจกอยู่ใน YouTube นะเป็นร้อยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ทำวิธีตามเขาแล้วก็ เอามาลงเซฟให้กลายเป็น หนึ่งร้อย นะ หลังจากนั้นเราก็โหลดเซฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มานั่นเองครับอ่ะอันนี้ข้ามขั้นตอนเลยนะ สมมุติว่าเราลงเซฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเราก็จะได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มานะแล้วก็กดโหลดไปนี่กดโหลดไปนะนี่อันนี้ก็คือข้ามขั้นตอนนะ สมมุติว่าเราติดตั้งเซฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาในเกมของเราแล้วนะครับ วิธีติดตั้งนี่หาได้จากโลกอินเทอร์เน็ตนะไม่ยากนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมโหลดเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะกลับไปเล่นแผน เอ บี ซี ได้ยังไงนะครับ เรากด Start นะ อืม แล้วก็เลือกไปที่เกม แล้วเราก็เลือกไปที่ Replay Mission นั่นเองครับ นี่ง่ายจัดเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากคนที่เล่นเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาแจกเซฟเนี่ยเขาเล่นจบทุกภารกิจแล้ว แน่นอนว่าเราก็สามารถที่จะกลับไปเล่นทุกภารกิจได้เหมือนเดิมนั่นเองครับ นี่เห็นปะก็จะเป็นวิธีนี้แหละนะง่ายจัดเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ภารกิจที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม นี่ไง เราสามารถเลือกเล่นได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกเล่นจบวิธีไหนนั่นเองครับ นี่และเดี๋ยวผมจะแนะนำนะว่าอันไหนเป็นตัวไหนเนาะสำหรับสามอันนี้นะสำหรับอันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ก็คือ เล่นจบแบบ Good Ending นะครับ ก็คือไม่มีใครตายทั้ง สาม คนนะครับ ไมเคิล เทเวอร์ แล้วก็แฟรงกินเนาะสามคนไม่ตายนะ เป็น choice ที่ดีที่สุดของเกมแล้วนะครับ แต่กลับเอาไปไว้ในข้อ C นะ <laughs> แล้วก็อันที่ เจ็ดสิบสอง ก็คือเลือกข้อ A ก็คือเราจะฆ่าเทเวอร์นั่นเองครับเนี่ยพี่โหดของเรานะ อย่าไปเลือกนะข้อนี้ไม่ดีอ่ะส่วนข้อนี้ครับ ก็จะเป็นข้อเอ่อข้อ B ในการเลือกฆ่าไมเคิลนั่นเองครับ ง่ายๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบดูเลยนะ แนะนำให้เลือกข้อนี้นะ และข้อดีของการโหลดเซฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาในเครื่องของเรานะเราก็ยังสามารถที่จะเล่นภารกิจเดิมๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเล่นฉากจบได้ทั้งสามแบบเลย ตอนไหนก็ได้นะครับ นี่อันนี้ผมเลือกข้อ C เนาะก็คือเลือกแบบจบแบบ Good Ending นะครับ ไม่มีใครตายทั้งสามคนอะไรเงี้ยอ่ะ นี่ ไงมาแล้ว อันนี้ก็คือการเลือกจบแบบข้อ สี่ นั่นเองเนาะอืมก็เป็นภารกิจที่เราโทรไปปรึกษาลามาก่อนนะ ให้มันมาช่วยนะครับ เพื่อที่จะไปเกลี้ยกล่อมสองพี่ใหญ่สองคนเนาะก็คือเทเวอร์กับไมเคิลนะมันจะฆ่ากันแล้วนะครับ เราก็ต้องไปบอกนะเฮ้ยใจเย็นอืมนี่ไงเข้าไปที่โรงหลอมในตำนานนะครับนี่ก็จะได้เจอกับสองคนนั้นถือ sniper ใส่หน้ากันอยู่นะครับนี่เลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นภารกิจจบนั่นเองครับแล้วก็สามารถเลือกเล่นได้นะและหลังจากที่เราเล่นจบนะเราก็สามารถที่จะเลือกไปเล่นแบบอื่นได้นะครับ จะเลือกฆ่าใครก็ได้ทั้งสามแบบนั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะทำได้กันทุกคนแล้วกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์ก็ด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม